สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แต่ถึงครานั้นภูตวิญญาณต้นไม้แมงมุมก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและจะต้องใช้เวลานานในการฟื้นตัว สิ่งที่ผู้ชมสังเกตเห็นจริงๆคือถังซานที่แปลงร่างเป็นซูร่าแม้แต่ผู้ชมในที่นั่ง VIP เพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าถังซานเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างไร ลูกบอลแสงนั้นมีพลังมหาศาลของพลังสายเลือดหลังจากที่พลังของสายเลือดห่อหุ้มภูตวิญญาณกินซากศพแล้วก็ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาทำได้เพียงรู้สึกอย่างคลุมเครือว่ามันเป็นอย่างน้อยถึงจุดสูงสุดของระดับที่2หรือแม้แต่ระดับที่1ของสายเลือด จากนั้นเกมก็จบลง ผู้ชมที่จำการแสดงของถังซานในการแข่งขันแต่ละรายการต่างก็ประหลาดใจมากที่สุดในเวลานี้ในระหว่างการแข่งขันเดียวชัยชนะของถังซานเหนือช้างแมมมอสสีทองดูแปลกมากราวกับว่าช้างแมมมอสสีทองแกล้งทำเป็นยอมแพ้แล้วคราวนี้ราคู่ต่อสู้ของเขายังจะยอมแพ้อยู่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ยอมแพ้แล้วมนุษย์คนนี้ทำได้อย่างไรยังมีคนที่ฉลาดที่เห็นแผนวงเวทในมือของถังซานดูเหมือนว่าจะเป็นแผนวงเวทเคลื่อนย้ายในพริบตาที่ได้รับความนิยมมากในตอนนี้ในตลาดและมีราคาที่แพงมาก ก่อนหน้านี้เขาสามารถเข้าถึงบริเวณใกล้เคียงกับภูตวิญญาณกินซากศพได้ในทันทีอาจต้องอาศัยการเคลื่อนย้ายในพริบตานี้2ครั้งทำให้เขามีโอกาสโจมตีในระยะใกล้ หากพลังการต่อสู้ทั้งหมดเมื่อเขาเอาชนะช้างแมมมอสสีทองในเกมแรกนั้นมีอยู่จริงและเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงแล้วมนุษย์คนนี้ความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดนั้นยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย นี่คือความเข้าใจของผู้ชมในปัจจุบันเกี่ยวกับพลังการต่อสู้ของถังซาน หลังจากเดินออกจากเวทีการแข่งขันเหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะถามด้วยเสียงต่ำว่า เจ้าทำได้อย่างไร และการ์ดซากศพนั้นอยู่ที่ไหนถังซานกล่าวว่าแก่นแท้ของซากศพนั้นสกปรกมากกลิ่นไม่พึงประสงค์เยอะเกินไปข้าเกรงว่ามันจะแพร่เชื้อไปให้เจ้า จริงๆแล้ววิธีการต่อสู้ของเขานั้นง่ายมาก เขาใช้แสงสีทองไรเกอร์เพื่อปราบปรามมันในระยะใกล้เพื่อให้พลังงานของซากศพไม่สามารถแพร่กระจายได้ เขายังเปิดช่องว่างอย่างเงียบๆและใช้ช่องว่างเพื่อทำลายซากศพในแสงสีทองไรเกอร์ ในเวลาเดียวกันเขาก็ผนึกวิญญาณซากศพด้วยช่องว่างและในกระบวนการนี้ เขายังกลืนกินพลังของสายเลือดภูตวิญญาณกินซากศพอีกด้วยพรสวรรค์ทางสายเลือดของการกลืนกินของภูตวิญญาณกินซากศพนั้นดีจริงๆแต่สิ่งที่เขากลืนกินเข้าไปนั้นค่อนข้างสกปรกแต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อพลังงานพรสวรรค์ทางสายเลือดของเขาเมื่อถังซานทำการช่วยเหลือคู่ต่อสู้ของเขาถังซานไม่ได้ช่วยเพียงอย่างเดียวแต่เขายังดูดซับพลังสายเลือดบางส่วนมาอีกด้วยดังคำกล่าวที่ว่าพระเจ้าทรงทำความตามปรารถนาของมนุษย์เมื่อวานนี้ถังซานใช้พลังงานทั้งหมดของผนึกสัญลักษณ์จักรพรรดิย่าเงินครามของเขาในขณะที่เขาฝึกฝนพลังงานหยินและพลังงานหยางเพื่อเติมเต็มให้กับจักรพรรดิย่าเงินครามของเขาเพื่อที่พลังงานหยินและพลังงานหยางจะไม่กระสับกระส่ายขณะที่ถังซานกำลังคุยกับเหมยกงเจอพวกเขาก็ได้พบกับคนรู้จักคนหนึ่ง นั่นคือหมีปีศาจสีทองเข้มและทารกปีศาจที่พวกเขาเห็นในพื้นที่รอก็จบเกมและลงมาจากเวทีการแข่งขันเอิน ทารกปีศาจนั่งอยู่บนไหล่ของหมีปีศาจสีทองเข้ม ยิ้มราวกับว่าเขากำลังยิ้มแต่หัวที่ใหญ่โตของมันทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความชั่วร้ายของมันอย่างยิ่ง มีแสงสีแดงจางๆกระพริบในดวงตาของเจ้าหมีปีศาจเมื่อพิจารณาจากคราบเลือดบนเล็บของเจ้าหมีปีศาจผู้ต่อสู้ของพวกมันอาจไม่จบลงอย่างมีความสุขทารกปีศาจตะโกนใส่พวกเขาจากนั้นก็เช็ดที่คอของมันใบหน้าของถังซานเปลี่ยนเป็นเย็นชาทันทีถ้าเป็นเพียงเขาเขาจะไม่สนใจกับการยั่วยุนี้เลยแต่การกระทำของทารกปีศาจนี้มีต่อเหมยกงเจอ ข้าหวังว่าจะได้พบเจ้าในรอบต่อไป ถังซานพูดเบาๆเห็นได้ชัดว่ามีปีศาจสีทองเข้มไม่คาดคิดว่ามนุษย์คนนี้จะพูดแบบนี้จริงๆและทันใดนั้นเขาก็ส่งเสียงคำรามลึกออกมา เสียงแหลมของทารกปีศาจดังขึ้น ใจเย็นๆเจ้าต้องสงบสติอารมณ์เพื่อยับยั้งความปรารถนาอันกระหายเลือดของเจ้าเนื่องจากเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชนะแล้ว พวกเขาจะได้เจอกับพวกเราในไม่ช้าก็เร็วเฉพาะบนเวทีการแข่งขันเท่านั้นที่สามารถทำได้เอาละเราไปหาอะไรกินกันเถอะทำตัวดีๆได้แล้วขณะที่เขาพูดเขาก็ตบหมีปีศาจสีทองเข้มบนหัว น่าแปลกที่หมีปีศาจสีทองเข้มที่ทรงพลังสงบลงภายใต้ความสะดวกสบายของทารกปีศาจ ถังซานหรี่ตาลงเล็กน้อยเขารู้สึกได้อย่างคลุมเครือว่าดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงพิเศษระหว่างทารกปีศาจกับหมีปีศาจสีทองเข้ม เหมยกงจือขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่าไปกันเถอะ เธอไม่มีความประทับใจกับปีศาจเหล่านี้เลย ตกลงถังซานก็เมินอีกฝ่ายเช่นกัน อย่างที่คู่ต่อสู้บอกถ้าคู่ต่อสู้เล่นต่อได้ก็จะเจอหน้ากันไม่ช้าก็เร็วอยู่ดูการแข่งขันต่อไปหรือว่าเจ้าจะออกไปหลังจากออกจากพื้นที่การแข่งขันถังซานถามเหมยกงเจอ เหมยกงเจอพูดว่า เจ้าไม่ได้บอกว่าเจ้าต้องการที่จะสอนทักษะการต่อสู้ให้ข้างั้นเหรอ เรามาเริ่มกันเถอะเจ้าอาศัยอยู่ที่ไหนล่ะ ถังซานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและถามว่าเจ้าจะไปที่บ้านของข้างั้นเหรอ เขาพูดตามความเป็นจริงทำไมล่ะหรือว่าเจ้าจะไปที่บ้านของข้าพ่อของข้าอยู่ที่นั่นนะ เหมยกงจือพูดด้วยความโกรธเอาละตกลงตกลงแน่นอนไปที่ห้องของข้ามันจะไม่มีปัญหา ถังซานพูดอย่างเร่งรีบรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นเขาปรารถนาโอกาสนี้ที่จะได้อยู่2 ต่อ 2กับเหมยกงเจอ เหมยกงจือมองดูเขาด้วยความสงสัยซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีอารมณ์ตื่นเต้นและขมวดคิ้ว เจ้ามีจุดประสงค์อื่นหรือไม่ไม่ไม่ข้าเอาชนะเจ้าไม่ได้หรอกตอนนี้เจ้าทรงพลังอยู่แล้วนอกจากนี้เจ้าไม่เชื่อตัวตนของข้างั้นเหรอ ถังซานพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าไม่เต็มใจที่จะถอดหน้ากากให้ข้าดูและเห็นหน้าที่แท้จริงของเจ้าและข้าจะเชื่อใจเจ้าได้อย่างไร เหมยกงจือพูดด้วยน้ำเสียงบูดบึ้ง ถังซานถอนหายใจและพูดว่าข้ามีเหตุผลของตัวเอง ขอให้เจ้าเข้าใจ ไปกันเถอะเหมยกงจือไม่ได้พูดอะไรอีกหลังจากออกจากจัตุรัสมีรถม้ามากมายรออยู่ข้างนอกท้ายสุดแล้ววันนี้ผู้คนมามากมายมารวมตัวกันที่นี่เพื่อดูเกมมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำธุรกิจอย่างแน่นอนถังซานเช่ารถม้าและไปที่โรงแรม พื้นที่ภายในรถม้ามีขนาดไม่ใหญ่นักและอากาศก็เข้าไม่ได้ถังซานอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาไม่รู้จะพูดอะไรเหมยกงจือยังคงเงียบและบรรยากาศในรถม้าก็ดูอึดอัดเล็กน้อยยังมีระยะห่างระหว่างสถานที่แข่งขันกับโรงแรมพยัคฆ์ขาวหลังจากนั้นไม่นานถังซานก็อดไม่ได้ที่จะพูดก่อนว่าทำไมเจ้าไม่พูดอะไรล่ะ เหมยกงจือแต่มองเขาและพูดว่าเจ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าใจอะไรอยู่แล้วข้าจะพูดอะไรอีกล่ะเจ้ารู้ไหมว่าข้าอยากรู้อะไรถังซานลังเลเล็กน้อยและพูดว่าเอาละถ้าเจ้าเข้ารับตำแหน่งผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูง และกลายเป็นเจ้าเมืองเคอรีข้าจะถอดหน้ากากออกแล้วแสดงให้เจ้าดูตกลงไหม เหมยกงจือจ้องมองเขาแล้วพูดว่าเจ้าจะช่วยข้าตลอดไปและทุกอย่างใช่ไหม ถังซานพยักหน้าโดยไม่ลังเลว่าแน่นอน งั้นก็ดีมากเหมยกงจือแสดงอาการเป็นในๆมีรอยยิ้มจางๆและพยักหน้าอย่างอ่อนโยน ถ้าอย่างนั้นข้าจะขอให้เจ้าตามหาถังซานให้ข้าหน่อยได้ไหม ถังซานตกใจมากเมื่อได้ยินคำว่าถังซาน มันยังไม่สายเกินไป รอจนกว่าเราจะกลับไปจากการแข่งขันครั้งนี้ บางทีเมื่อถึงเวลาที่เจ้ากลับไปที่เมืองเคอรี เขาอาจจะกลับมาแล้วก็ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับถังซานนี้เป็นอย่างไรบ้าง แม้ว่าเขาไม่ควรจะถามแต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะถาม แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะถูกทุบตี เมื่อความจริงถูกเปิดเผยในอนาคต เหมยกงเจอหยุดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดขึ้นว่า เขาเป็นเพื่อนของข้า เขาอายุน้อยกว่าข้าและเขามักจะไปกวาดพื้นเป็นประจำที่โรงเรียนเคอรี เขาเป็นคนดีมากแต่ไม่รู้ว่าทำไม ทุกครั้งที่เจอเขา เมื่อพูดมาถึงจุดนี้เธอหยุดชั่วคราว ราวกับว่ากำลังนึกถึงอะไรบางอย่าง ถังซานอยากจะถามเธอจริงๆว่า เธอรู้สึกอย่างไรกับถังซานและยังอยากจะถามอีกว่า แล้วข้าล่ะ ซูร่า ข้าดีกับเจ้ามากมาย แต่ทำไมเจ้ากลับไม่ให้ถ้วยชานมกับข้าเลย แต่กลับไปให้ถังซานทำไมเป็นอย่างนั้น เขาอยากจะถามเธอจริงๆ แต่เขาก็ไม่กล้าถาม เป็นไปได้ไหมมีโชคชะตาบางอย่างดึงเธออยู่จริงๆหรือไม่ พูดตามทฤษฎีแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเธอ ที่จะเก็บความทรงจำเกี่ยวกับชาติก่อนของเธอ หลังจากกลับมาชาติใหม่ในโลกนี้ แต่เธอก็รู้สึกกับถังซานดีจริงๆ เมื่อเกมจบลงและกลับไปที่เมืองเคอรี เสี่ยวถังจะต้องกลับมาสู่ตำแหน่งของเขาอย่างเร็วที่สุด ดูเหมือนว่าเสี่ยวถังจะมีโอกาสมากกว่าซูร่าที่ผ่านชีวิตและความตายมาพร้อมกับเธอ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าเห็นเขาอีกครั้ง ถังซานถาม ข้าบอกไม่ได้ เหมยกงจือส่ายหัวแต่ไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ ถังซานถามว่าแล้วข้าล่ะ นอกเหนือจากการกังวลว่าข้าจะไม่แสดงใบหน้าที่แท้จริงของหน้าต่อหน้าเจ้า เจ้ายังมีความรู้สึกอื่นใดสำหรับข้าอีกไหม เหมยกงจือแล้วมองเขาแล้วพูดว่า เจ้าช่วยข้า ข้ารู้แล้ว แต่ทว่าหลังจากที่ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเจ้าเท่านั้น และได้ยืนยันว่าเจ้ามีตัวตนจริงๆ ก่อนที่จะบรรลุจุดประสงค์ที่แท้จริง ข้าไม่กล้าที่จะเชื่อใจเจ้าอย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่ข้าคิด เมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาที่เธอมองมาที่เขาถังซาน ก็มีความปรารถนาที่จะเปิดโปงเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม แต่ทว่าตอนนี้มันไม่เหมาะสมจริงๆ ก่อนที่ปัญหาสำคัญในเมืองเคอรีจะได้รับการแก้ไข จะสะดวกกว่าสำหรับเขาที่จะรับใช้ในตัวตนของซูร่าที่จะช่วยเธอ ข้าเข้าใจ แต่โปรดเชื่อว่าทุกสิ่งที่ข้าทำเพื่อเจ้านั้น ไม่ขออะไรตอบแทนเลย ข้าจะใช้การกระทำต่อไปเพื่อพิสูจน์ให้เจ้าเห็นว่าข้าคู่ควรกับความไว้วางใจของเจ้า ถังซานพูดเบาๆ ความผิดหวังแวบว่าผ่านดวงตาของเหมยกงเจ๋อและเธอก็พูดว่าตกลง และเธอก็ไม่พูดอะไรอีก เมื่อมาถึงโรงแรมพยัคฆ์ขาวถังซานก็พาเหมยกงเจ๋อออกจากรถ แล้วเดินเข้าไปในโรงแรมและถามว่าเจ้าอาศัยอยู่ที่ไหนในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส เหมยกงจือกล่าวว่า มันเป็นทรัพย์สินของเผ่าพันธุ์ของข้า ถังซานตระหนักได้ทันทีว่าเผ่าพันธุ์นกยูงเป็นสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ และทรัพย์สินของเผ่าพันธุ์อย่างน้อย ก็เป็นเรื่องปกติในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส เขาพาเหมยกงจือขึ้นไปชั้นบนแล้วกลับไปที่ห้องของเขา หลังจากปิดประตูถังซานก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้น เหมยกงจือดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างและหันไปมองเขาและพูดว่า เจ้าจะให้ข้าเรียนรู้ทักษะที่นี่ใช่หรือไม่ มันสามารถแสดงทักษะเหล่านั้นได้ดีหรือไม่ ถังซานหายใจเข้าลึกๆ ปรับอารมณ์ของเขาให้สงบลงพยักหน้าและกล่าวว่า ไม่ต้องกังวล มันไม่ต้องใช้พื้นที่มากนักและสามารถใช้ได้อย่างกว้างขวาง เหมยกงจือกล่าวว่า งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้าอยากจะกลับไปเร็วๆที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงคำถามของพ่อของข้า ถังซานพยักหน้า หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดกับเหมยกงจือว่า เจ้าช่วยสร้างช่องว่างให้มันอยู่ในอากาศ เหมยกงจือพยักหน้าและปัดอย่างสบายๆทันใดนั้น ช่องว่างสีเงินก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในอากาศ ถังซานกล่าวว่าดูให้ดี ขณะที่เขาพูดเขาก็ยกมือขวาขึ้น แล้ววาดส่วนโค้งที่สวยงามในอากาศ สิ่งที่เหมยกงจือทำได้ดีที่สุดคือการควบคุมพื้นที่ เมื่อมือขวาของถังซานเริ่มวาดส่วนโค้ง เธอก็รู้สึกแปลกๆราวกับว่ารอบๆ มีเสียงสะท้อนที่แปลกประหลาดในอวกาศและไม่ใช่แค่อวกาศเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานอื่นอยู่ด้วย ส่วนโค้งนี้เพิ่งห่อหุ้มรอยแตกของอวกาศที่เธอวาดไว้ก่อนหน้านี้ และจากนั้นรอยแตกของอวกาศที่ดูเหมือนเส้นบนกระดานดำก็ถูกลบ และพื้นที่ที่แยกจากกันก็ถูกปิดทันที เมื่อเธอเข้ามาในห้องครั้งแรก เธอยังคงระมัดระวังเล็กน้อย แม้ว่าเธอจะรู้สึกว่าซูร่าใจดีกับเธอมาโดยตลอด เป็นเรื่องปกติที่ต้องระวัง แต่ทว่าในเวลานี้ อารมณ์ทั้งหมดของเธอกลายเป็นความตกใจ ท้ายที่สุด เขารู้หลายวิธีในการทำลายช่องว่าง และต่อต้านการโจมตีของเธอ แต่ทว่าเธอไม่เคยได้ยินเรื่องการลบช่องว่างอย่างง่ายดายกับรอยแตกที่เธอสร้างขึ้น เจ้าทำได้อย่างไร ถังซานพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เมื่อเราเปลี่ยนสนามพลังพื้นที่และเวลาโดยรอบให้เป็นวงกลม วงกลมนี้จะบริสุทธิ์ และสิ่งที่เราต้องทำคือทำให้วงกลมบริสุทธิ์นี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เมื่อเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบสิ่งมีชีวิตที่ไม่ลงรอยกันภายในวงกลมลึกลับแห่งสวรรค์ก็จะหายไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ